ค่ะ หลังจาก ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ทางเทศบาลนครภูเก็ต จังหวัดภูเก็ตนะคะ เราได้รับงบประมาณในการปรับปรุง โรงเตาเผาขยะนะคะ ชุดที่หนึ่งนะคะ ห้าร้อยสามสิบ ล้าน ซึ่งจะต้องใช้งบใช้ระยะเวลาของการก่อสร้างก็ประมาณปรับปรุงค่ะ ในการปรับปรุงก็ประมาณ สองปีอะค่ะนะคะ ฉะนั้นถามว่าถ้าหากว่าโรง เตาเผาขยะ สองร้อยห้าสิบ ตันต่อวันสามารถผลิตกระแสไฟฟ้า สองจุดห้า เมกะวัตต์ เมกะวัตต์นะคะ ก็ต้องบอกว่า เอ่อ เราก็สามารถที่จะรองรับขยะที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้อีก สองร้อยห้าสิบ ห้าสิบ ตันต่อวัน ซึ่งบวกกับเตาเผานะคะ ชุดของที่เอกชนที่กำลังดำเนินงานอยู่ เจ็ดร้อย ตันต่อวัน ก็เท่ากับ เก้าร้อยห้าสิบ ตัน แต่ทั้งนี้ในแผนของการบริหารจัดการของ เอ่อ จัดการขยะของจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็ยังจะต้องไปดำเนินการในการรื้อ รื้อนะคะ รื้อร่อนนะคะ ขยะที่บนพื้นที่ฝังกลบ ซึ่งในวันนี้ค่ะ ก็ยังมีขยะที่ตกค้างอยู่ประมาณ เจ็ดแสน ตันนะคะ นะคะ ฉะนั้นถ้าหากว่ามีการรื้อร่อนนะคะ ในพื้นที่ฝังกลบขยะนะคะ ในขยะที่มากกว่า เจ็ดแสน ตันนะคะ ซึ่งอาจจะต้องใช้ระยะเวลา สองถึงสาม ปีนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เราอาจจะเรียก ระบบนี้ว่า Bioreactor Landfill อะค่ะนะคะ ซึ่งเราก็เมื่อถึงปีพศหลังปีพศสองพัน ห้าร้อย หกสิบสี่ หกสิบห้า ค่ะ เราก็สามารถที่จะรองรับขยะได้ไม่น้อยกว่า หนึ่งพันสองร้อย ตันต่อวันนะคะ ถามว่าถ้าเราทำทั้งทุกระบบนะคะ หมายถึง การปรับปรุงเตาเดิมตัวเดิมชุดที่หนึ่งนะคะ รื้อร่อนนะคะ ในเรื่องของขยะที่บนพื้นที่ฝังกลบขยะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่นะคะ เราก็สามารถที่จะรองรับขยะไป ไม่น้อยกว่า สิบ ปีค่ะ ชุดที่หนึ่งก็คือเป็นชุดที่ เป็นงบของรัฐบาลนะคะ ในการ สร้างให้ของโดยของกรมโยธา แล้วก็มอบให้ จังหวัดภูเก็ตในการดำเนินการนะคะ แล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเองก็มอบให้ทางเทศบาลนครภูเก็ตเป็นผู้ที่ดำเนินการนะคะ ส่วนชุดที่สองนี้ก็คือเป็นชุดที่ของเอกชนลงทุนนะคะ ซึ่งเปิดดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ก็ต้องนำเรียนค่ะนะคะว่าเราจะเห็นได้ว่าในเรื่องของการบริหารจัดการขยะที่ตั้งอยู่บนหลักของการบริหารจัดการที่ดีก็คือมีการลดแล้วก็มีการคัดแยกโดยใช้หลักของ สาม อาร์ แล้วก็ separate อะค่ะนะคะ ก็ต้องบอกว่านอกนอกจากที่เราใช้ในลักษณะของการการเผานะคะการเผานี้โดยศักยภาพถ้าหากว่ามีในการปรับปรุงในเตาตัวแรกไปแล้วนะคะก็รวมกับของเตาของเอกชนนะคะเราก็สามารถจัดการขยะที่วันหนึ่งได้ไม่น้อยกว่า เก้าร้อยห้าสิบ ตันต่อวันนะคะรวมถึงในการที่ขั้นตอนต่อไปก็จะต้องของงบประมาณในการดำเนินการในการรื้อนะคะรื้อร่อนขยะที่บ่อฝังกบห้าบ่อนะคะในพื้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบไร่ซึ่งในขณะนี้มีขยะที่ ตกค้างที่สะสมอยู่มากกว่า เจ็ดแสน ตันต่อวันนะคะและสิ่งที่สำคัญที่ต้องทำควบคู่กันไปด้วยก็คือการต้องลดขยะจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะลงมาให้เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการลดขยะจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก็หมายถึงว่าต้องกลับไปในไป ที่ต้นทางนี่คือนโยบายของท่านผู้ว่าที่ต้องการที่ลดขยะปริมาณการเติบโตของขยะจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลงมาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นก็กลับมาดูในเรื่ององค์ประกอบของขยะของจังหวัดภูเก็ตนะคะซึ่งจะเป็นขยะที่ย่อยสลายได้ก็คือขยะอินทรีย์อะไรประมาณนี้นะคะ เอ่อ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งในส่วนนี้จะต้องมีการที่ดำเนินการในการลดขยะจากแยกขยะจากต้นทางค่ะ อันนี้คือวิธีการที่จะต้องทำควบคู่กันไปค่ะ เอ่อซึ่งตัวดิฉันคิดว่าเป็นความพยายามของ รัฐบาลนะคะที่ ได้เห็นแล้วว่าปัญหาของขยะของประเทศไทยนะคะก็เป็นปัญหามากทีเดียวฉะนั้นการที่จะดำเนินการนะคะในการแก้ปัญหาในการเติบโตของขยะหรือว่าการแก้ปัญหาในเรื่องของขยะที่มีการตกค้างซึ่งวันนี้นโยบายของรัฐบาลเองก็มีหลายๆเรื่องนะคะที่ หลายหลายๆโครงการที่เป็นการที่เอื้อและก็ส่งเสริมให้กับเอกชนมาลงทุนก็มันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ค่ะ ที่จริงในเบื้องต้นใน ของเทศบาลนครภูเก็ตตอนที่เราจะมีการเชิญชวนเอกชนมาลงทุนนะคะตอนนั้นในก่อนปี ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ค่ะตอนนั้นเราจะมีปัญหาในเรื่องของพรบร่วมทุนซึ่งในส่วนนี้ค่ะทางรัฐบาลเองนะคะก็ทราบว่าพรบร่วมทุนที่ไม่เกิน หนึ่งพัน ล้านก็จะเป็นเป็น เหมือนกับ เป็น เหมือนกับเป็นตัวที่ยากเหมือนกันนะคะที่จะ จะดำเนินการในการร่วมทุนก็ทราบว่าจะมีการ แก้นะคะแก้ในเรื่องของกฎหมายนะคะพรบร่วมทุนมากกว่า หนึ่งพัน ล้านนะคะนะคะแล้วก็ที่จริงแล้วก็ยังคงจะต้องมีการบูรณาการในหลายๆส่วนเพราะในเรื่องการบริหารจัดการกำจัดขยะของของของเรานั้นเราสามารถทำได้ในหลายวิธีไม่ว่าการการเผาหรือว่าในเรื่องของการฝังกลบนะคะแล้วมันก็ขึ้นขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละพื้นที่ค่ะว่าเราจะเลือกเทคโนโลยีหรือว่าปริมาณขยะอย่างไรให้เกิดมีความเหมาะสมสอดคล้องกับเทคโนโลยีเทคโนโลยีแต่ละประเภทค่ะ